มาเพิ่งเห็นนะว่าตรงนี้มีสัตว์เลี้ยงด้วยอยากรู้ว่ามีสัตว์เลี้ยงอะไรให้น่าซื้ออีกบ้าง มีแค่นี้เหรอ ถ้ากระโดดกินแบบนี้ก็ตายนะครับ เล่นดีๆแล้วเล่นดีๆแล้ว คลิปล็อกเกียนก็มา จริงๆตรงนี้เล่นได้นะแต่มัน ปุ่มมัน ปุ่มสุดจะเล็ก มา ต้องใช้นี้แล้วใช่ไหม ปุ่มถ้าปุ่มมันจะเอาให้เล็กขนาดนี้จริงๆมันก็ปกติอยู่แล้วนะ ไม่เล่นแล้ว ให้ปุ่มมันต้องเล็กคิดจะให้ใครเล่นเนี่ย คือเล่นได้แค่บางด่านนะครับเพราะบางด่านมันต้องใช้ ปุ่มมันเล็กมากๆนะแบบนั้นนะเล่นไม่ได้ เพราะตอนนี้คือเกมเพราะปุ่มมันเล็กไง ต้องเป็นปุ่มใหญ่ๆนะครับถึงจะเล่นสบาย ถ้าทำแบบนี้นี่ก็ไม่ได้นะเนี่ย บางทีเคยเจอนะกดชิปล็อกที่มันทะลุ เดี๋ยวลองทำดูดีกว่า เนี่ยบางทีมันก็ทะลุ แต่คราวนี้ไม่ทะลุ อืมเกือบ อืม ฮะ jungle เราจะไปที่ไหน mountain เลยเหรอ ทำไมภูเขามันเป็นแบบนี้อ่ะ อ๋อเขาจะให้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กับเจ็ดสิบห้า stage โอ้ย ป้าป้าขอขอไป save ก่อนที่จะออกเกม ภาพ bug แล้ว โอ้ย หนูมาขายปนลูนไม่เอา pet shop เหรอ ไม่น่าซื้อ โอ้ ด่าน mountain นี่น่าหวาดเสียว อุ้ย ทีนี้ไปอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ตกไปดูสิครับสนุก อืมเกือบเกือบสนุก มา คลิปนี้จะไม่ใช่แบบเอาไปเอาด่านไปย่อนะครับ เดี๋ยวจะทำ obby ที่ย่อด่านมาอีกนะ แต่นี่ขอคนไม่ย่อนะ เพราะมันจะได้เป็น อี พี ยาวๆไปเลยนะครับ เพราะสี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ย นี่ไง โอเค ปุ่มกระโดดก็ ปรับให้มันใหญ่กว่าเดิมได้ไหมไม่ถนัด พาเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนต่อ อ๋อทางทางนี้ทางนี้ทางนี้ ป้ายก็มีบอกอยู่ แต่แต่จริงๆก็ไปแบบนี้ก็ได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า ปรับปุ่มดีกว่า อืม เล่นเล่นง่ายหรือเล่นยากขึ้นเยอะเนี่ย เดี๋ยวรอหมดความอดทนกับปุ่มแบบนี้ก่อนนะครับ ปุ่มแบบนี้นี่มันอะไรเป็นอะไรที่น่าเกลียดมากๆคือต้องเดินแล้วห้ามหยุดนะปุ่มแบบนี้ เนี่ยเนี่ยเดินไม่ไปอีกแล้วปรับ อืม แบบนี้แหละง่ายที่สุด อืมดีนะลงมาพอดี ไอ้ปุ่มกระโดด อืมโอเคผ่านได้แล้ว อาจจะได้ยินเสียงหน่อยนะคะไม่ต้องไปสนใจ ตรงนี้ก็เดินปกติไม่ได้ โอ้ยเสียง ก็ต้องมีที่เดียว นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมใช้ตรงนี้แล้วมันก็ไม่ได้อะ งง เดี๋ยวไม่ดูให้ดีก่อนเองนั่นแหละ ก็ต้องมีทางเดียว อืม เขาวงกตเหรอชอบชอบชอบ เอาขึ้นมาทางนี้ทำไม เอาไม่ทางเดียวแล้วเขาวงกตคงจะไม่ซับซ้อนมากนะ เรียบร้อย เมาเทนกลายเป็น โอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้ แสดงก็ต้องมีสองร้อยด่านนะครับ เกมเนี้ย มามันซื้อเพชรก่อน เอาอะไรดี เอาเพนกวินดีกว่า แล้วเดี๋ยวใส่มันด้วย เอ้า จริงๆ ถ้าโดนเมื่อกี้คงจะตายแล้วไม่ใช่หรอ เกมดีเลย์อีกแล้ว รู้ว่าโดนแต่คือทำไมมันดีเลย์ขนาดเนี้ย พื้นเนียนมากเลยนะ อะ ใช่พื้นเนียนมากไม่ตาย เนี่ย อันนี้แหละคือพื้นที่ตาย อืม ทางผ่านคือโดนสีแดงนะครับ เอ้า ไอ้ปุ่มเดิน ปุ่มเดินอีกแล้ว ปุ่มเดินกับปุ่มกระโดดเนี่ยพอๆกัน แต่ที่แย่กว่าคือปุ่มกระโดด ถามว่าจะกระโดดแบบนี้ไปทำไมกระโดดเล่นนะ ไม่ต้องไปทำจริงนะคะนั่นคือกระดานการกระโดดเล่น ดานเหรอ มันกระโดดเล่น จริงๆมันก็ใช้ได้จริงนะสูตรเนี้ย น่าจะใช้สูตรกระโดดเล่นนั่นแหละผ่านแน่นอน หรือเล่นดีๆนั่นแหละ เล่นดีๆก็ผ่านนะครับ แต่ถ้าทางที่ดีกระโดดแบบนี้ดีกว่า อืม นี่จะจบแบบนี้แล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวก็จะมี อี พี เยอะกว่านี้ที่ไหนได้มีแค่สองร้อยด่าน ก็เยอะนะสองร้อยด่าน แต่อีกนิดเดียวก็ผ่านแล้ว ผ่านเกินครึ่งทางมาแล้วนะครับ อือจะคัน ไม่รู้นะครับว่าจะมี rebirth หรือเปล่า แต่ถ้ามี rebirth เกมนี้ก็เป็นอะไรที่สนุกเลย ขี้เกียจเดินนะ skip เลย เอ้ย มามามา อืมทันทันทัน อืมโอเค เชื่อ เชื่อใจแบบนี้ได้ หืม ตายได้ไง เอาอีกแล้วเกมเกียร์อีกแล้วไม่โดนเลย ทางไปง่ายๆนะครับ เดินแบบนี้แหละ ง่ายสุด ไม่ต้องกลัวน้ำแข็งโดน แล้วก็เปลี่ยน stage กลายไปเป็นทะเล เอ้ย ไม่ invade friend หรอก มาก็จบคลิปแค่เท่านี้นะครับ ก็ จบแค่นี้แหละ